ทำไมทำดีต่อคนที่เรารักแล้วไม่ได้รักตอบ การทำดีกับคนที่เรารักเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่เสมอ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกผิดหวังเมื่อไม่ได้รับความรักตอบแทน ซึ่งมีสาเหตุที่เป็นไปได้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความรักเป็นสิ่งที่ไม่สามารถฝืนใจได้ เราไม่สามารถบังคับให้ใครมารักเราได้ แม้ว่าเราจะทำดีกับเขาแค่ไหนก็ตาม ความรักเกิดขึ้นจากความรู้สึกและการดึงดูดใจซึ่งกันและกัน สอง แต่ละคนมีมุมมองและความต้องการที่แตกต่างกัน สิ่งที่เราคิดว่าดีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับอีกฝ่าย สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อเข้าใจความต้องการของกันและกัน สาม อีกฝ่ายอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับความรัก บางคนอาจจะเพิ่งผ่านประสบการณ์เลวร้ายหรืออาจจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งอื่นในชีวิต สี่ เราอาจจะคาดหวังมากเกินไป การคาดหวังมากเกินไปอาจจะนำไปสู่ความผิดหวัง สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและมีความสุขกับสิ่งที่เรามี ห้า เรากำลังทำดีเพื่อหวังผลตอบแทน หากเราทำดีกับใครสักคนเพียงเพื่อหวังผลตอบแทนความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ยั่งยืน สิ่งสำคัญคือต้องทำดีด้วยความจริงใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หก อีกฝ่ายอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรารักเขา บางครั้งเราอาจจะต้องแสดงออกให้เขาเห็นชัดเจนว่าเรารู้สึกอย่างไร เจ็ด เราอาจจะกำลังส่งสัญญาณที่ผิด สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด แปด เรากำลังกดดันอีกฝ่าย การกดดันให้เขารักเราอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดและไม่อยากอยู่ใกล้เรา เก้า เรากำลังละเลยตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องดูแลตัวเองและมีความสุขกับชีวิตของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ